สวัสดีค่ะ พบกับ Hero of the Storm by ตาโตตุกตา กับ Introduction เจ๋งๆ เกมแนวใหม่ Heroes Brawler ที่รวบรวมเหล่าฮีโร่ใน Blizzard มาไฟกันสุดมันค่ะ สำหรับคราวนี้ ตุ๊กตาจะพาไปรู้จักหน้าที่ของตัวละครในเกม Hero of the Storm เพราะการเล่นเกมนี้จะต้องอาศัยความเป็นทีมสูงมาก และการเป็นทีมเกิดได้จากการรู้หน้าที่และคุณสมบัติของตัวละครค่ะ ไปดูกันเลย ถ้าพูดถึงสายตัวละครในเกม Hero of the Storm แบ่งเป็น 4 สายด้วยกันค่ะ Warrior Assassin Support และ Specialist ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ Warrior Warrior หรือสายนักรบ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Tanker มีสัญลักษณ์เป็นรูปโล่ จุดพิเศษของสายนี้จะมีเกราะที่ค่อนข้างหนา และเลือดที่มากกว่าทุกสาย ซึ่งเป็นตัวบุกทะลวง เป็นด่านหน้าคอยเข้าปะทะกับศัตรูหรือฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดีค่ะ สายที่ 2 เป็นสายนักฆ่าหรือ Assassin มีสัญลักษณ์เป็นรูปดาบ สำหรับสาย Assassin นี้จะมีพลังโจมตีสูง คอยสังหารศัตรู หรือฝ่ายตรงข้ามที่จะเข้ามาทำลายฐานของเรา ทำให้สายอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เหล่าศัตรูต่างหมายหัวเป็นอันดับแรกๆ สายที่ 3 เป็นสายของคนที่ไม่ชอบโจมตี และคอยสนับสนุนเพื่อนๆ สายนี้เรียกว่าสาย support หรือสายสนับสนุน ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นรูปถุงมือค่ะ ซึ่งสายอาชีพนี้จะมีความสามารถพิเศษต่างๆในการสนับสนุนทีม เช่น การเพิ่มเลือดให้กับทีม หรือการเพิ่มเกราะป้องกันให้กับเพื่อนๆ ทำให้ทีมมีความแข็งแกร่งมากขึ้น
Heroes, night will fall in just a few moments. I hope you're ready.
และสายสุดท้ายคือสายที่สร้างความวุ่นวายให้มิใช่น้อย นั่นก็คือสาย Specialist หรือสายพิเศษ มีสัญลักษณ์เป็นรูปป้อมปราการค่ะ สายนี้จะมีความสามารถที่แตกต่างจากสายอื่นๆ เป็นลักษณะการกวนประสาทให้กับฝ่ายตรงข้าม เช่น การสร้างสิ่งปลูกสร้าง หรือการสร้างลูกสมุนออกมาช่วยโจมตีนั่นเอง นี่คือหน้าที่ทั้ง 4 สายของเกม Hero of the Storm และอีกหนึ่งจุดเด่น นั่นก็คือคุณสามารถอัพ skill ได้ตามความต้องการของคุณ หรือปรับ skill ให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยค่ะ และอย่าลืมมาร่วมสนุกกับเกม Hero of the Storm กันเยอะๆนะคะ รวมไปถึงติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Hero of the Storm TH ค่ะ ตอนนี้ตุ๊กตาต้องขอตัวไปเล่นเกม Hero of the Storm กันก่อนนะคะ บ๊ายบาย